เจ้าก็ต้องสา
สบายดีพี่น้องพ่อๆกับช่องสาวหนิงบ้านนาช่วงเที่ยงเนาะขึ้นมาตะลกก้า
อย่าถ่ายเอาเฮาเด้อแม่เอาชิเงียว แม่อย่าถ่ายเอาเฮาเด้อชิเงียว
กะต้มเป็ดกินเนาะพี่น้องมื้อนี้
แม่อย่า
กำลังต้ม
ถ่ายเอาเฮา
บ่ถ่ายเจ้าดอกมันบ่งามอันนี้ปิ้งหัวเป็ดกับปิ้งขาเป็ด
ง่ายก็ไปสบายดีกล้องดี
ใบมอน
แม่แล้วอยาก
แต่ว่าดังบ่จ้า
ใส่ต้มเป็ดเด้อจ้า
เงียวเด้อ
กำลังโผด
ผูกไว้ดีๆเด้อมันตกเด้อ
หมอกำลังโผดบัวบัวอยู่
ตกแตกได้อันนั้นบ่แม่นได้ซื่อๆได้
ไก่มันกินขี้เดือนน่ะ ต้องไก่มันกินขี้เดือนกินน้อย
เออ มันกิน
มันกินเลยเด้เขาเห็นมันกินเนี่ย
สุมไฟ
อีแม่กล้องมันขึ้นมาทาง
สุมไฟ
แต่กล้องมันขึ้นมาทางเฮาสาวเงียวนะ
มันเป็น
มันบ่ได้ไปหาเจ้ากล้องนาพี่มันปิ่นมาหาหมอพี่เนี่ยมันเห็นเจ้าพี่สั่ง
มันก็เห็นสาวแนมไปนะ
ใส่บักหลาเข้ามา ชุกแล้วพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยง
ก็เห็นไหม สบายดีพี่น้อง
ผ้าขาวว่ามันเตี้ยมันก็เป็นอันนี้ มาได้ไหมไอ้
เด้อเด้อเด้อสบายดีพี่น้อง
บอยยนิ้งบอยยนิ้งยังเดียว
กินต้มเป็ด
กินต้มเป็ด
ต้มเป็ดต้มเป็ด
แก๊บแก๊บ
แยกแยกอีเป็ดนิ้งหนองเลย กินเป็ดนิ้งหนองเนาะ
เป็ดนี่หยองกิน
เป็ดมาทาต้อม
ยังมันนี่ล่ะ เตอมาเด้อเนี่ยเด้อเด้อ
แบ่งก็เจอหน่อยเด้อ
แม่นิ้งเนี่ยเป็นเป็ด
กินผู้เดียวอะไรตีหอบเถียง
แม่ มาบ้างแม่เป็นเป็ดข้าวขาวมากิน
พี่น้องซอย
หม้อแหละจะบวงเอาจ้ะ
กินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ยิงกัน ยิงปืนโทรศัพท์ไปกันตามแต่ว่า
เวลากินบะตับมัน ตับหวาน พี่ป้าไปตำให้แจ่วบ่
เอ้ยฮ้อน
ยิงปืนแล้วเตะกันเด้อ
ต้มเป็ดแซ่บบักฮ้อน
เป็นพระเอกกันทีเดียว
เดี๋ยวจะยุ่ง
ว่ากินอยู่เนี่ย ถามมันยังอยู่ลูก
นั่งลงไอ้นั่งลง
เอาไปซักที่ล้มลูก
เออตัวค่ะ
นั่งลงแต่ว่ามันคำก็ มันบอก ถ่ายนะพ่อสิไปว่า
เออลืม
ใครแม่
มันบังอะลูกมันบังอะจ้อง
ยี่
โอ้ยโทษครับพี่ล้ม
ข่าวเด้อพี่น้องเด้อต้มเป็ด
แมวทำที่ลบตกเลย
ตอนเที่ยงตอนเที่ยง
ข้ากล่องก็มา
มาคือมาตรำนา
ตกกา
นกกา
มันนี่ไงชิลกนะเมื่อได้ชิดำนานะว่าหาตำ
ต้มเป็ดใส่ใบมอน
อื่นลูกอื่น
มื่ออื่นเช้าบ่อยหาตำที่บ้าน
มีลูกก้ามาอื่นนำนะ
เอาไปลงจำนะ
ดำนามาดำน้ำดีกว่าไหม
เอาเขากล้องกับเจ้า
เออขับกล้องไปไปไป
นะ อีลุงมาจกเอาข่าวเจ้า ครอบเบิ่งตะกล้อง
แตกวึด แตกวึดนะบะ
หน้าข่าวเรื่องของเขาโต
น่า เชื่อ
สวัสดีนะแม่
สบายเลยเด้
คือบ่บวง
ตอนนี้ไงตอนนี้นะ
เขากล้องแล้วเห็นเขาแล้วมาหาว่าให้จะเผ็ดนี่ อะไรหยาบวะมองคือมองหยาบ
ไอ้ตัวมันบนยะ โอ้ยกระชุดอยู่ในหันแล้ว
กลืน
เจมส์ก็มากินหำ
ไม่อยาก ไม่อยาก
ก็คือว่าท่านได้กินห่อขาวใช่ไหม
ยังไม่ทำอย่างก่อนยัง
หาสิลงไป
เป็นไพ่ไหมบ่ บ่ปะ
โอเค
กินอยู่หรอกพี่บ้าหมูของกูอยาก
เออบ่อยากบ่ต้องกินหรอก
ไม่อยากได้จังกิน
ใบมอนอัน
เออเนาะยานิงเนาะ
ทำให้เขา
กินข้าวเช้า ลูกจ้ารู้เติบพอเป็นวินบะ หิวข้าว กินข้าวเช้า เอามีดมาเลยปะ ก็ปีกคน บินเลย มาตาอีลุงหมอนะ
อ่ะ หมูต้มเป็ดเห็นย่อไปย่อมา
ปีกเป็ดนี่นะ
บินกระปากกระตันแล้วเพิ่นเพราะว่า ทุกปะเจ๊
บ่มันบ่บ่แซ่บ
มันได้เขาเผานะช่วย เทน้ำใส่ลง
แม่แม่นิ้งหน่องมา มาพี่ด้วย
ไปใช้ไม่รู้เขา
เอาแหวนมากิน
เทน้ำต้มเป็ดใส่นะจ๊ะ
แม่นิ้งหน่อง
เมนแค่นั้น กินแล้วโต๊ะจังปี้มากินก่อน
ปิ้งง่ายให้พายอ่อนๆนะ จะไปภาพปิ้งนะจ๊ะ มากินนี่ เขาอยากตาม
พวกลูกเข้าเขาจะได้เป็นวินลมไม่ได้กินทอดเขา
แม่
เออ
แม่สวัสดีพี่น้องดูแม่
หมอก็มาว่ากลางเถียงเลย
แม่ สวัสดีพี่น้องว่าเที่ยวไปเก็บปลานั่นก็ดู
ใส่ลูกใส่น้ำใส่กระเจออยู่ ตักกระโปเทศค่ะ
แม่
อ้าว
แม่
พอเลี้ยวทีละกระเดียวจะล้นอ่ะ
โคตร
แม่ สวัสดีพี่น้องว่าลงไปเก็บปลาลงมา
เออ
ถ่ายวะตอนเก็บปลาเลยแม่ชิถ่ายแล้วก็ถ่ายแม่
พาย
ถ่ายมันดังเลยนะ
มันจะดังตอนเก็บปลาเนี่ย
มันก็ดังเลยตอนเก็บปลามันเป็นยังไง
ว่าของเจ้าถ่ายให้มันดัง ถ่ายก็ขอกระโปะกระป๋องไปน้ำให้มันดัง
มันดัง ปลานะเขาอยากแต่ปลานะเขาจะ
ป้าเมื่อยติ สูตรน้ำต้มฮ้อน
ตอนเป็ดมาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บ
ๆหัวลายไฟย้อยบัด ฮ้อน
ช้างแบบฮ้อนนะเขา เขาก็ฮ้อนเป็ดก็ฮ้อน ยังพยาตันยาเลย
ยาเนี่ย
ป้าจ้ะ
หมควรถ่ายแล้วล่ะ เอาลูกไก่ได้หน่อยแล้วก็กินน้อยๆหนึ่ง เนาะ
ทำดิ นี่เอาท่าอยู่เพื่อนอยู่ในวันบ่มีบ่
ไหนกันเนี่ยบ้ามือ
นี่มีพันนะ
ป้า
ไม่ว่าครับ
ไม่ไปแอปแต่มันนะ
บ่มอน
นี่คือที่เขาเคยฉัน กำลังจะไป
ครับโหแล้วโหแล้ว
เดี๋ยวนะยังมา
คนที่มานะหันบ่ได้อยู่
เอาเพชร เอาตาม
กินฮ้อนๆมันก็มีแห้งอยู่พี่น้องมันก็ฮ้อนอากาศมันฮ้อน
เนี่ย
มันก็ว่าฝนสิตกมันสิตกอยู่บ่ ต้องเบิ่งพักความฮอดมื้อ
ย่านก็แบบนี้
เราอย่าย่าน ดีใจโลด
มันก็ไม่ได้คมเป็นบ้าหมแม่
ฮ้อนแห้งเขามากินต้มอันนี้เนาะปะ
ฮ้อน บ่ฮ้อนประกัน
แม่เขาไม่ได้เขาทำหนึ่งจูบหน้านึกว่า
ปีกนี่อันนั้นนะเพียตัน
แม่
นั่งเท้า
พี่น้องไอ้ลูกก็ต้องแบบว่าเป็นแท้
น้องมาบอกเขา
จะเกลือหรอบ่
ใช่เบ่เลิกเลย
แม่
ก็ทานกันเนี่ย
ยังลูกอ่ะ
น้องมาน้องมาได้ทำหนึ่ง จูบน้ำ
แล้วเรากินแล้วเราก็ลงไปอะ
จูบน้ำนะ
จับหูจับหู
โอ้
ตาย
ย
มันยังวะ ยังวะ
โอ้แม่
นอนหนูหมอ
เป็นอย่างมาตามว่าคืออ่า
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนหูหมอ
ต้องเหียปาก
ห่อนมือ
เหียปากเหียคอ
โยนดิ มันคือโทษนะ
แอะแบบว่า
นะ มันนวลนะแอะ ใช้มันแซ่บวะ
แซ่บเลยเนาะ
จังว่าจะของอ้วนด้วย
ทางในกว่าร้านก็ว่าสงสัยเพิ่นแซ่บเฉพาะจังอ้วนพี่ว่ะ ก็แซ่บใช่สิบ่แซ่บ
มันแซ่บนะเดี๋ยวนี้เนาะ
เอามาลูก
มันแซ่บแล้วมันจะอ้วนพี่คนเดียวนะ กินแซ่บ
แม่ก็ปวดแซ่บนะ
เนี่ยเป็นโรคหลายอันโพด ปะจักเป็นในคอปะจักเป็นใน มันจะเป็นบาดเนาะป่าปากคอยเปื่อยมาเนาะ ฉันบอกมันจะเป็นนะ ยาเป็นยาคลำคลำคลำ มันนี่แต่คลำมาแล้วแบบป่นแมงดา
ไปภูเก็ต ซื้อหยังกับเพิ่นเนาะ ซื้อมาแล้วก็ทุกคนนี้เลยนะเนาะ
นั่งดีๆก่อน
คุยเห็นนะ ไปคืนนั่น
ทำไมใส่กระโตกตีนนะพอดีเห็น
บ่ได้นอนเบิดคืนเรา
คุยหลายเพิ่น
เออฝนจักจัน
พิษได้
โต
คือเราจะว่ากันว่า
มาเบิ่งดูเบิ่งบ่มึงบ่ได้ชวดกันนี่
มีของยูทูบแล้ว
เราบ่ได้เบิ่ง
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
เราติดตามบ่
เอาน้อยนึง
เดี๋ยวเขาจะเอา
แม่พี่บ้า แม่พี่บ้า
ยูทูบ ยูทูบเบอร์
กินข้าวอาจารย์หนึ่งบัวทรงจะมาใส่แตกลงไปกลมโลกา <laughs> ใส่โป
ใคร
แม่ก็จะต้มเลย
เพิ่นได้กินข้าวกับแซ่บเลยนะ ในเดียวหนึ่ง
แล้วก็ บางทีต้องกินไม้เนี่ยปะ
บ่ยาวข่าวนะพ่อเลยบอก
ไฟแห้งไฟไหม้ก้นเนาะ
พ่อเลยบอกยันนิ้งข่าวนะ
พอแล้วเอาคำหนึ่ง
กินหน่อยฉี่ปากกันเลย
วะ ป่าก็ต้องเลี้ยงแม่มาจนใหญ่
ต้องยำเขาไว้ไม่กินใช่ปะ
น้ำป้อน
และตะเกียบ
แซ่บ จะเป็นตาขี้เดียด
ไม่ปากแล้วมันเถาเลยนะ เราเถาแล้วทำไมนี่
ยัง
อะไรเจ้ามินหนึ่ง
แซ่บแซ่บ
เจ้านั่น
ไปกินต้มเป็ดกระเหืองนะ
โตมินนี่แชมป์นะ แชมป์ยังโตมินปากกับมินอันนี้ดี
เมื่อกินเถอะเนาะ เป็ดผูกไว้พระเจ้าเขาก็มาแก้ไปต้มจ้อย แต่ยังไม่ได้กินครับ เห็นแต่เสื้อ
ต้มเป็ดฉันแซ่บ ไปไม่ได้
นี่ตา
แต่ก็ไม่จะลา อันนี้ต้ม
มาหัว
น่าจิลว่าปวดปากปวดคอโอ๊ย
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ขอลา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวหนิงบ้านนาในเด้อบ๊ายบาย
น้องกันเด้อ
เบื่อเลย
ขอลาพี่น้องคือจำไม่ดีกันเด้อ
เบื่อบักห่าดิเด้